สวัสดีครับ แม่บอกว่าผมเป็นเด็กผู้ชายครับ เพละ
เพราะ
เพละเพราะเฮเมือ
ไม่ใช่เหมือน
ค
เหมือน
ู เหมือนคุณพ่อ มากกว่าว่าคุณแม่มากกว่าว่าคุณ
เก่งมากครับ อ่ะหน้าต่อไป
ผมเป็นเด็กผู้ชายครับ ผม
ครับ อืม
ใส่ก็อาคกัง
สะกดไปสิลูก
กางเกง
เออ เก่ง
มีเท่าอะไรกางเกงมีทะก็กางเกบา
ขาสั้น
ขาสั้นกาขาบายาวา